Hi Hi ทุกคนเห็นสะเดาไหมคะ ดอกสะเดากำลังออก ดอกกำลังน่ากินจิ้มป่นเลยค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดูนะ ข้างบ้านเองนะคะเนี่ย แต่ไม่มีปัญญาเก็บหรอกเพราะมันสูง นะ เห็นไหม ดอกมันเอ้ยเหมือนดอกสะเดาบ้านเราเลยทุกคน อร่อยอร่อยอร่อยแบบเนี้ย โอ้ยน่าทำน้ำพริกกะปิทำน้ำพริกปลาดุกนะ โอ้ยน้ำพริกปลาหมอ น้ำพริกปลาช่อน โอ้ย น่ากินอ่ะ ซูมอีกได้ไหม โอ้ย ดูดอกมันนะ โอ้ยสะออนเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เก็บก็บ่ได้นะ อยู่สูงโพด โอ้ย โอ้ยสะออนเด้ ปานหมาเห่าเครื่องบินเอาโลดจ้ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนหลาย สูงมากนะคะทุกคน ไม่รู้จะเก็บได้ไหม เดี๋ยวตอนเย็น จะลองเก็บดู ให้สามีกลับมาบ้านก่อน ไม่มีคนจับลูก อันนี้เป็นต้นฟันสิงโต ชื่อภาษาอังกฤษว่า Dandelion นะคะ ตัวใบเขานี้นะคะ สามารถนำมาแกง ได้ทำกับข้าวได้ หรือกินสดกับส้มตำอะไรก็แล้วแต่นะ มีสรรพคุณเยอะแยะ แต่ฝรั่งเขาก็รู้นะคะว่าอันนี้มันคือสมุนไพรของเขา แต่ส่วนมากเขาจะบอกว่าเป็นหญ้าเป็นหญ้านะ เออแต่ตัวเนี้ยมันมีสรรพคุณเยอะนะคะ ตัว flower yes flower good girl Flower มันน่าเหยียบแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ที่เขานำไปแกงใช้แทน ขี้เหล็กเนาะ เนี่ยแหละ ขมขม ขมแบบกรุบกริบนะคะ ไม่ขมมากมาย Flower โน่นนะคะ รากเขาก็มีสรรพคุณนะคะ แต่คนท้องไม่แนะนำให้กินนะ เพราะว่ามัน มีสรรพคุณคล้ายๆกับขี้เหล็กเลยค่ะนะ ถ่ายง่ายแล้วก็ ปัสสาวะง่ายนะคะ Give me that.
Daddy.
You're welcome. ลูกก็ดื้อนะทุกคน ดื้อมาก นั่นแหละค่ะ เยอะเนี่ยค่ะทุกคนเยอะมากจริงๆนะ เห็นไหม ตอนนี้ก็ โรย หมดแล้วนะคะ ดอกช่วงแรก นะ มันก็จะไปเกิดอีก สองรอบสามรอบกว่าจะหมดฤดูนะ นั่นแหละค่ะ เต็มสนามเลยนะคะทุกคน รู้สึกว่าสนามปีนี้ ลุ่มๆดอนๆนะ เหมือนเขาไม่ค่อยได้ดูแลรักษาอะไรมากเท่าไหร่ เนี่ยค่ะ วันนี้พาลูกมาที่สวนสาธารณะมาเดินเล่นค่ะทุกคน อยู่ในบ้านก็เบื่อนะ อดอู้ ก็เลยพาลูกออกมาเดินเล่น นางไม่เห็นเดินตามนางไป นางวิ่งมาละ นางวิ่งมาเรียกละ นั่นค่ะ นางวิ่งมาเรียกละ นางจะเดินไปที่ สนามเด็กเล่นของนางนะคะ ที่ Park <laughs> Let's go ตอนนี้เขียวขจีมากเลยนะทุกคน ไม่มีฝนนะ หน้าฝนแต่ไม่มีฝนทุกคน ไปเอารองเท้าให้หมามีหน่อย เมลีนารองเท้านี้มาให้หมามี แม่รองเท้าเดินนอกบ้าน ใส่ค่ะ ยังไงก็ใส่ ลูกเอามาให้ใส่แล้ว ตัวนี้ แก้ปวดหลังเนาะ ทำเป็นชา ตากแดดเป็นชา หรือต้มสดก็ได้ เนี่ยแหละค่ะหญ้าเอ็นยืด ตัวนี้จะเป็นตัวเมียนะคะ บานแบะรับทรัพย์นะคะ จะเป็นตัวเมียเนาะ แต่ถ้าว่าเป็นตัวผู้จะอีกแบบหนึ่งจะกอตั้งใบจะยาวนะคะ ฝนไม่ตกนะคะทุกคน แต่ว่าดินเปียก ดินในสนามหญ้าเปียก สงสัยเขามาเปิดน้ำใส่แน่นอนเลยเพื่อให้ ไอ้หญ้ามันขึ้นนะคะ หลังจากที่ หิมะเนาะ เมื่อคืนฝนไม่ตก แต่ ว่าดินเปียก นะ โรยแล้วก็จะไปเกิดใหม่นะคะ นั่นแหละค่ะ ช่วงนี้ ใครที่เป็นภูมิแพ้นะ จะแพ้เกสรเนี่ยแหละค่ะ ต้นนี้นะ แต่ก่อนเป็นสีน้ำตาลเหมือนมันจะตายแต่มันไม่ตายนะคะ ทุกคนทุกปีมันจะออกดอกหนึ่งครั้ง แล้วจะออกฝักออกมายาวๆคล้ายๆกับ ดอกคูต้น ไม่ใช่ก้าน ไอ้ฝักคูณนะคะ โอ้ยนะกว่าจะคิดได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยคิดอยู่ตั้งนานโอเคโอเคโอเค ลูกก็มาตามแล้วนะคะ Let's go Let's go ถึงแล้วนะคะทุกคนไปแล้วนะคะ Hi Hi Someone, yeah, someone sit on my neck. Someone sit on my neck. Someone sit on my neck.
Come on again.
Oh. Oh.